ปัญญาแทรคเตอร์สวัสดีค่ะ พบกันกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านเรานะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นตัวขนาด 45 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ รุ่น L4508DT คันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเพิ่งตรวจเช็คสภาพให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้ค่ะสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะคะตรวจเช็คงานจุดรั่วซึมให้แล้ว ปรับสภาพงานสีให้ด้วยนะคะ โดยรวมก็สวยน่าใช้นะคะสำหรับท่านที่กำลังตามหานะคะคูโบต้า L4508 เอาไปใช้งานนะคะ วันนี้เรามารีวิวให้ชมกันหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้เป็นรถผลิตญี่ปุ่นนะคะ สภาพ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ปีจดทะเบียนค่อนข้างต่ำแล้วนะคะ แต่สภาพยังโอเคอยู่นะคะ ทางร้านก็คัดตัวที่สภาพสวยๆมาให้นะคะสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็กำลังมองหารถไซส์ประมาณ 45 แรงม้าเอาไปใช้งานนะคะ วันนี้ก็ลองมาชมรีวิวของทางร้านก่อนค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมาให้นะคะ ตัวนี้ติดมากับรถเลย เป็นชุดใบมีดดันดินตราช้างแบบคานล่างนะคะ ปาก กว้างประมาณ1.80 เมตรค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหานะคะ แล้ว ต้องการเอาไปใช้งานดันดินนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้เลยค่ะ สีสันจะค่อนข้างใหม่นะคะ ตัวนี้ปรับสภาพงานสีมาแล้วนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวยางก็จะเป็นยางเดิมนะคะยางคู่ตัวรถ ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ ทางร้านไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคะ รถจดทะเบียนประมาณปี 5152 นะคะสำหรับตัวนี้ สภาพดีค่ะ ตัวนี้ก็ทำงานไปไม่เยอะนะคะ ชั่วโมงงานนะคะ ตัวนี้ทำงานไปแล้วอยู่ที่ 1,683 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ยิ่งทางร้านตรวจเช็คให้แล้วก็ดูใหม่น่าใช้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ทางร้านก็เปิดราคากันไว้นะคะ มีตัวรถนะคะ พร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคันล่างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโรตารี่นะคะ ตราช้างขนาด1.80 เมตรนะคะ 1.80 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดราคากันไว้อยู่ที่ 290,000 บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ราคาเงินสด 290,000 บาทยังต่อรองได้นะคะ ในส่วนของยอดจัดลิสซิ่งนะคะ ตัวนี้ทางร้านก็ มีจัดกับเฮงลิสซิ่งนะคะ ตัวนี้จะได้ประมาณ 140,000 บาทนะคะ ยอดจัดนะคะ ลูกค้าจะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ 10% นะคะ แล้วก็มี ส่งได้ทั้งหมด 72 งวดนะคะ 6 ปี 72 งวด ส่งเดือนละประมาณ 4,500 บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ สภาพนี้นะคะ ก็นานๆจะมีเข้ามานะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็หารถที่เป็นมือสองยากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบนะคะ ระบบเครื่องยนต์ให้ได้รับชมกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะคูโบต้า L4508 UT คันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านเราได้ค่ะ เบอร์โทร 0875223883 0953399988 นะคะสำหรับคันนี้จอดอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะคะ ก็อยู่เยื้องกับบริษัทลงสี CP บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ในส่วน ของการจัดส่งนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีที่ 300 กิโลเมตรแรกค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ สภาพนี้นะคะ รุ่นนี้นานๆจะได้มานะคะ ในส่วนของท่านที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะ ผ่านทาง YouTube นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวสินค้าตัวไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ